กว่า ยี่สิบ ปีในการค้นคว้าสมุนไพรกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชนิดของศาสตราจารย์หวังเจิ้นกั๋ว จนในที่สุดได้เป็นตำรับยาจีนที่มีคุณสมบัติเพิ่มภูมิต้านทาน ช่วยฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยมะเร็ง และรู้จักกันในชื่อ ยาน้ำเทียนเซียน ถิ่นกำเนิดของยาน้ำเทียนเซียนมาจากภูเขาฉางไป่ซาน ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของสมุนไพรจากธรรมชาติที่มีคุณค่า สมุนไพรส่วนประกอบในยาน้ำเทียนเซียนมีมากกว่า สามสิบ ชนิด อาทิเช่น ถังเช่า ไปควา เสอเสอเฉา ห่วงฉี โสม เทียนควาเฟิน เวยหลิงเซียน ยาน้ำเทียนเซียนมีความปลอดภัยและมีผลวิจัยยืนยันประสิทธิภาพ ปัจจุบันยาน้ำเทียนเซียนถูกใช้เพื่อดูแลสุขภาพผู้ป่วยมะเร็งมาแล้วมากกว่า สามสิบ ปี ในหลายประเทศทั่วโลก